ซ่อมหม้อหุงข้าวไฟฟ้า HANABISHI ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับ อาการของเครื่องนี้มาก็หุงแล้วก็เด้งก่อน ยังไม่สุกเลยก็เด้งแล้ว ก็ถอดออกมาเช็คหมดนะครับ เสียตรงเทอร์โมสตัท เทอร์โมสตัทเนี่ยเสียแล้วจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ ไปลองดูทางแถวนครสวรรค์นี้ไม่มี ไม่มีอะไรเลยต้องสั่งนะครับ สั่งจากเน็ตมานะครับ ประมาณ สาม วัน บางครั้งถ้าเกิดสั่งจากเน็ตจากต่างประเทศนี่ก็นานหน่อย สอง สัปดาห์นะครับ อันนี้สั่งในประเทศไทย สาม วันก็มาถึงแล้ว พอมาถึงก็เปลี่ยน เปลี่ยนเสร็จก็โอเคครับ ลองแล้วใช้ได้นะครับ แต่หม้อหุงข้าวเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะยี่ห้อเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเสร็จแล้วถอดปลั๊กออกนะครับ เสร็จแล้วให้ดึงปลั๊กออกเลยนะครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้ เพราะถ้าปล่อยทิ้งไว้เนี่ยมันอุ่นเนี่ยมันก็จะร้อนขึ้นร้อนขึ้นร้อนขึ้น โอกาสที่จะเกิดสายไฟละลายอะไรต่างๆเนี่ยเกิดได้ง่าย ผมก็ลองจับดูนะ เวลาทดลองนะพอหุงข้าวเด้งเด้งเสร็จปั๊บผมก็ดึงปลั๊กออก แล้วก็ปล่อยทิ้งเขาไว้ประมาณสักสิบห้านาที เราจึงดูข้าวสวยนะครับ เป็นเม็ดดีนะครับ แต่จับที่ตรงขั้วปลั๊กมันนะ จะมีอาการอุ่นๆ เพราะฉะนั้นก็ให้ทำตามเขาบอกนะครับว่าพอเสร็จแล้วพวกหม้อหุงข้าวพวกไม่รู้แหละพวกอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าทุกชนิด พอใช้งานเสร็จแล้ว ที่ถูกต้องนะต้องดึงปลั๊กออกครับ ขอให้มีความสุขทุกคนนะครับ สวัสดีครับ